หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครบนี่ footer มีแล้ว เมนูมีแล้ว header header footer อ่า ฮะมันอะไรหายไป service อ่ามันครบไหมเนี่ยเอาใหม่นี่นะหมายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ก็ครบนี่อ่ามีอันหนึ่งที่ท่านไม่มี เอา ท่านก็ไปวางดิ ถ้าโซทำครบเก้าหรือยัง ฮะ อันนี้ได้หรือยังครับ จะรอใช่ไหม
รอครับ
ฮะ ท่านโซทำครบเก้าหรือยัง
ครับครบแล้ว
ครบแล้ว
เจ็ด
มีปากกา มีกระดาษไหมจดไว้ว่าตัวไหนที่เรายังไม่เอามาจะได้ขาดไม่ได้นะ
ในนี้มันก็มีเก้า
ฮะ
เก้าอยู่
ก็ เก้าแล้วท่านก็ไม่ก๊อปก๊อปอะไรที่ท่านไม่ได้ก๊อปไปท่านต้องจดไง ท่านดูด้วยว่าอะไรที่ท่านยังไม่ก๊อปไป นะมันมีแค่แปดอันนี้มันเก้าอันนี้อาจารย์ส่งให้หมดแล้วแต่ที่ท่านก๊อปไปเก็บไว้น่ะมันมีแค่แปด มันเหลืออะไรท่านก็ต้องจด มันเหลืออันหนึ่งอ่ะ เหลืออะไร ฮะเหลืออะไรครับ ต้องปากกามีไหมกระดาษมีไหม เวลาจดก็จดแค่หัวมันก็ได้จดแค่ตัวแรก ฮะ
พิมพ์พิมพ์ในม้วน
เออ
อืม ดูครับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ท่านเปิดอันนี้ขึ้นมามันเต็ม แต่ท่านก็ถ่ายเอาก็ได้เอามือถือถ่ายว่าอะไรมันขาด เออ ถ่ายเอาก็ได้อ่ะนี่ถ่ายดิถ่ายสองครั้งไงท่านจะรู้มันขาดอะไรโฟลเดอร์ที่ท่าน save ไว้เมื่อกี้อยู่ที่ไหนหายไปไหนนะ ในเดสก์ท็อปใช่ไหม
ครับ
อ่า เดี๋ยวผมดูให้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวลุกลุกลุกก่อน ลุกบ่อยๆจะได้ จะได้หายง่วง อ่าท่านขาดอะไร เนี่ย เมื่อกี้นี้ save ไว้ที่ไหน นี่นะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว header มีแล้ว index ท่านเอาไว้ในเดสก์ท็อปเหรอเมื่อกี้นี้ ท่านเอาไว้ในเดสก์ท็อปใช่ไหม
ครับ
ไหนนี่นะ โค้ดอ่าโอเคหนึ่ง คิดว่าท่านขาดอะไร service มีแล้ว product มีแล้ว service product มี about us มีแล้ว contact us ของท่านหาย contact us ไป
แต่
Contact Us หาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าผิดอีกแล้ว เข้า Facebook ใช่ไหมอ่า Contact Us หาย นี่ไงตัวนี้หาย
ไม่มี
อ่านี่ Contact Us เดี๋ยวนี้ มาแล้วที่ดาวน์โหลดอ่าโอเคแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดเพื่อจะก๊อปอ่ามานี่อันนี้อยู่ตรงนี้ นี่ Contact Us คลิกขวาเลย Copy ครับปั๊บปั๊บมาที่นี่ Copy คัดลอกปั๊บ แล้วก็ไปวางที่ เดสก์ท็อปที่เราเก็บไว้
เขตวัด
อ่าเนี่ยมันต้องครบเก้าครับ แล้วแล้วก็กดคำว่าวาง อ่ะครบเก้าแล้วอย่าให้หายพวกนี้
ครบแล้วครับ
ท่านอาคมทำอะไรอยู่
อันนี้เหรอยังไม่มีเฟซบุ๊ก
ฮะ
ทำไม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ลืมรหัสแล้วใช่ไหม
เออเดี๋ยว
เปลี่ยนเปลี่ยนรหัสพี่
อ่ะเดี๋ยวผมก๊อปให้ผมก๊อปให้ ผมก๊อปให้ก๊อปให้ เราต้องไปด้วยกัน ต้องไปด้วยกันอ่ะรอนิดนึง โอเคนะรอนิดหนึ่งนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เอ่อ
ครบแล้ว
อ่าขอทางทรงธรรมนะ ครบเก้ายัง ต่อไปเราจะลงมือทำเว็บเขียนอ่านี่นี่นี่โค้ดไม่ใช่ไม่ใช่อ่าอยู่ที่พระอ่า
คนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้
อันไหนเนี่ย
พระอาจารย์ต้องไปเปลี่ยน เปลี่ยนรหัสเฟซบุ๊กให้เขาครับ
อ๋อไม่เป็นไรเออก็ก็จะช้านิดนึงถ้าถ้าเรา อ่าถ้าเรา ไม่มีพวกนี้ถ้าไม่มีไลน์ไม่มี Facebook แล้วมันก็จะ ช้านิดหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหม มันก็จะช้านิดนึง แต่ถ้าเรามีพวกนี้เราก็ส่งให้กันได้เลยไงเข้าใจปะ อ่าแป๊บเดียวผมกำลังก๊อปให้ผมกำลังก๊อปให้แป๊บเดียวไปด้วยกัน อ่าแป๊บเดียวนะเดี๋ยวก๊อปให้ คือถ้าท่านมี Facebook มี ไลน์ มันก็จะเร็วขึ้นครับ ใช่ไหม
เออครับ อืม
ก็ แยกแบบผมว่านั่นแหละ มันก็ไม่ไม่ง่ายจนเกินไปนะ แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปก็ ทุกคนก็เรียนรู้ได้ ผมก็พยายามเรียนรู้เรื่อยๆผมไม่หยุดนะ อะไรที่ทำได้เราก็ทำครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้เอาไปใช้งานพัฒนาวัดเรา ทำเว็บวัดให้ได้ก่อน อย่างอื่นไม่ต้องเอา อ่าได้กี่ตัวแล้วหนึ่งสองสามสี่โอเคนะได้สี่ตัว เหลืออีกกี่ตัว เหลืออีกห้าตัว โอ้นี่ถ้ามี Facebook ก็ส่งให้เรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม ก็ไปเปิด Facebook ให้มันได้นะ อ่ากดให้มันได้ โอ้ลูกทุกวันนี้เขาต้องใช้ครับ นี่ถ้าถ้าท่านมีผมก็ส่งให้เสร็จแล้ว ใช่ไหม ป่านนี้ก็เสร็จไปแล้ว ก็เหมือนคนใช้ เอ ไอ ก็ไม่ใช้ล่ะ ไม่ใช้ได้ไหมได้ แต่ท่านจะทันเขาไหมทันคนเขาใช้ไหมล่ะไม่ทันเนี่ย ใช่ไหมแบบอาจารย์บางท่านใช้ เอ ไอ ออกข้อสอบบางท่านไม่ใช้เลยไอ้คนที่ใช้ก็เสร็จละสองสามวันก็ทำเสร็จละต้องสองร้อยข้อแป๊บเดียวสี่ห้าวันก็เสร็จนะ ถ้าคนไหนที่ไม่ใช้ก็ได้ ถ้าจะพิมพ์บางทีละข้อนะต้องแตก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 มันก็ได้อยู่ ก็จะไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยใช่ไหม ใช่ไหมเหมือนกันนะอะไรที่เรามาใช้ได้แล้วก็มาใช้ มันจะทำให้ชีวิตเรา
พระอาจารย์ผมต้องบอกก่อนนะว่า
ฮะ
ผมไม่ค่อยเก่งในคอม
เออไม่เป็นไรไม่มีใครเก่งหรอกผมก็ไม่ได้เก่ง
ก็ค่อยๆเป็นไปได้
ใช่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  อย่าเพิ่งท้อ
นั่งอยู่สามสามรูปนี่ผมนี่ด้อยที่สุดเลยคอม
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผม
คนขึ้น
ผมนี่
ไม่เป็นไรครับ
พอแซวกันแห้งแล้ว
แต่
แต่ มีคำว่าแต่ครับ
คิดไปนู่นคิดไปนี่คิดยาก
แต่ ครับแต่มันก็ต้องพยายามนิดนึง
ครับก็จะพยายาม
พยายามของผมนี่หมายถึงว่า คือไม่ไม่รู้ ก็พยายามรู้ให้ได้ครับ ไม่เป็นก็พยายาม
ก็ พยายามจะเรียนรู้ให้
ใช่ใช่
ทีละนิดทีละนิด
เราเราอย่าอย่าให้ อย่าให้พวกนี้มาขวางกั้น
จุด
การเรียนรู้ของเรา
จุดมุ่งหมายคือว่า จบไปแล้วมันต้องได้อะไรติดตัวไป
ถูกต้อง
ต้องเก่งให้ได้
ใช่ถูกต้องต้องคิดอย่างนั้นครับ ปริญญาตรีเหมือนกันแต่ ไม่เหมือนกัน
มันจะได้ต่างกันนะครับ
ใช่ใช่
ถ้าเราไม่สนใจตรงนี้มันจะไม่ได้อะไร
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้เลย ผม
ครบยัง
ผมคิดได้ตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว ทั้งภาษาทั้งคอมเนี่ย ผมเตรียมไว้ตั้งแต่ขนาดนั้นนะปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่หยุดเตรียมนะ ผมผมรู้ว่ามันจำเป็นสำคัญต่อการเรียนรู้ผมจะเตรียมตลอดแต่คนอื่น คนอื่นก็ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรครับก็เตรียมอยู่แต่นิดหน่อยผมนี่ผมเอาเป็นเอาตายนะ ผมไม่ได้เพียงแค่ว่า เรียนรู้นะผมเอาเป็นเอาตายนะ
ของ ของอาจารย์นี่
ได้
อีกคือเก็บข้อมูลได้เยอะเหมือนกัน
ของผมเหรอ นี่มันเต็มหมดแล้วนี่เหลือสิบกิกเครื่องผมเหลือสิบกิกเอง ถามว่าทำไมเหลือน้อย ก็ผมใช้งานมันเยอะ ผมทำหลายอย่าง
พันกี่กิกพันกิก
พันกิกเหมือนกัน
หมดแล้วใช่ไหม
เหลืออีกสิบกิกเองจะเต็มแล้ว
แต่ทีนี้เราเพิ่มได้ไหมครับ
ฮะ
เราจะไปเพิ่มได้อีกไหม
อ่าไม่ต้องเพิ่มครับเราเพียงแค่ว่า
ลบ ลบ
เราซื้อฮาร์ดดิสก์มาอีกตัวหนึ่งไองานอะไรไม่จำเป็นก็เอาไปไว้ฮาร์ดดิสก์ตัวนอก เช่นรูปภาพที่ผมถ่ายทุกวันผมถ่ายเยอะ
เสียบเสียบไปนี่
เสียบแล้วก็ย้ายข้อมูลที่เป็นรูปพงรูปภาพงานเนี้ยนะท่านไม่ต้องไปสเปค มากหรอกอะไรที่ไม่จำเป็นท่านก็เก็บไว้ที่นี่ครบเก้าอย่างเนี่ย
ได้ได้
เอาเอาให้เลยเหรอ เสร็จพอดีเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอาจารย์ขาดอะไรนี่
ต้องก๊อปไปครับต้องทำก๊อปให้
อาจารย์ก็ใช้เอาไว้ใช้กับคนอื่นต่อเดี๋ยวก๊อปไปแล้ว เออเห็นไหมจำเป็นไหมล่ะที่อาจารย์ว่าจำเป็นไหม
จำเป็น
จำเป็น เดี๋ยวอีกอันหนึ่งเนี่ย
นี่เราเตรียมไว้
อาจารย์จะทำให้เสร็จซะ
เขาเรียกได้
อ่า
เอาไว้ทำอะไรเก็บข้อมูล
เก็บข้อมูลสำรอง
คิดถึงในเซอร์วิส
พระอาจารย์ยิ่งควรจะเก็บไว้ในนี้เพราะว่ามี มันมีไดเดียว
อืม
ก็
ตัวเท่าไหร่
เรา
อ่าอะไรครับ
แต่ผมจะไปซื้อผมจะมาให้เก็บให้
อะไรเลยครับ
ตัวนี้
ตัวเก็บข้อมูลเหรอ
ตอนนี้ผมจะเก็บ
โอ้ตามราคาครับท่านจะเอาสองพันก็มี ท่านจะ